ทะเลนนะคะ่ะกำลังออกเดินทางออกเดินทางมาได้พึ่งทางแล้วค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศนีทะเลแล้วนะคะนี่ก็คือบรรยากาศข้างทางนะคะทุกคนบ้าคือป้าเนี่ก็คือบรรยากาศข้างทางนะคะพอดีว่าเราจะไปร้านร้านขาย อุปกรณ์เครื่องมือในการดำน้ำนะคะไปซื้อชุดเ,เขาเรียกยังไงชุดชุดที่ว่าทำให้ร่างกายมันอบอุ่นนะคะซื้อให้แฟนเพราะว่าอาการเริ่มอาการเริ่มโอเคเขาก็อยากจะกลับไปดำน้ำเหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่ก็คือร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้วก็คือผอมลงกว่าเดิม ก็ต้องหาเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์ที่ทำความอุ่นให้กับร่างกายนะคะ,คะเที่ยวค่ะบรรยากาศข้างทางแล้วก็ท้องฟ้าสวยมากนะคะทุกคนก็นเหลืออีก47กิโลนะคะ ก็ระยะการเดินทางจากเบลเยียมมานี่ก็ประมาณใน GPS บอกว่าประมาณชั่วโมงกว่านะคะชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสี่ส้านาทีประมาณนี้นะคะวันนี้อากาศแล้วก็ท้องฟ้าสวยมากนะคะทุกคน บรรยากาศข้างทางก็ส่วนมากจะเป็นชาวสวนนะคะทุกคนฟาร์มเมอร์นะคะนี่ค่ะก็ฤด,ดูการเก็บเกี่ยวนะคะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรส่วนต้นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ใบก็ร่วงแล้วก็ฤดูการเก็บเกี่ยวก็หมดไปนะคะ สามีค่ะ Burger King มันโดนอเไก่ chicken คาเ่ The Chicken n u g g e t ก็เริ่มเข้าในตัวเมืองนิดนึงแล้วนะคะ อ้อนี่ดิสนีย์โอเป็นดิสนีย์กรุช่วงนี้โคโรนานะคะทุกคน <l ots> ก็คือทุกอย่างมันจะปิด <l ots> <l ots> ข้างทางนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นบริษัทนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะทุกคนสวยมากค่ะประเทศนี้แเนนี่บ้านเขาจะบ้านเรือนเขาจะหลังเล็กๆนะคะหลังเล็กๆน่ารักค่ะนั่นก็จะเป็น Normaal, zoveel je mee omhoeft bij normaal. Ja, absoluut. Um, met vele nieuwe genen weer uh, op Ja, maar kijk, we maken overal het beste wel eens zo. Top, dat is waar. Een mondmasker bijvoorbeeld, ik vind dat nu in de winter zeer aangenaam te maken. ik zal misschien nog een klein tipje geven. Oh, ik ga een voeren. We gaan even over welke hm? serie het gaat. Welke serie, kinderserie? Kondigde in 20 Ja, maak je uh, niet. Uh, มาดิจนนั่นอวินหาวคือวันสคนันวิธโโีนัโโ่นคือวิเีนั <c oughs> <c oughs> นคือวีนั่นคือวิธีนนสือีน่นคน่นคนั่นคืนั่นคือวิธีนั่้คนัคะ <c oughs> วันนี้เป็นผู้นั่งค่ะไม่นค้เป็นั่้คับก

นี่เป็นแม่น้ำนะคะทุกคนนี่ค่ะบางทีก็เราจะมาตกปูกันแถวนี้นะคะเขาก็จะมีพวกดำน้ำเขาก็จะมาดำนะคะแล้วก็อย่างมาตกปูตกกุ้งอะไรอย่างงี้นะคะ นาไปเก็บหอยนะคะทุกคนเราก็จะมีที่ตกหอยแล้วก็ที่ตกปูข้างๆนะคะเพราะว่าประเทศนเธอแลนด์นี่อุดมไปด้วยปูแล้วก็หอยแล้วก็ปลานะคะทุกคนเวลาบุ๋มจะมาตกปูเก็บหอยอะไรเงี้ยก็จะมาที่ประเทศนีเธอแลนด์ซะส่วนมากนะคะเพราะว่าที่ประเทศเบลเยียมเขาไม่มีให้เก็บคะ่ะ ทุกคนดูสิคะขา,ขาวๆในพื้นนั่นนั่นก็คือนกนะคะ <º> ที่นี่เขาเรียกนกเมลลนนะคะอีชเมลอก็ค so ือนกเมีนกก็จะมีที่ประเทศนี้แด์นี้เขาจะมีกังหันลมเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนทุกที่เลยค่ะกังหันลมกังหัน รถรวตซลนบรตอนนี้เรากําลังจะขึ้นสะพานนะคะทุกคนี่ผมไม่เคยผมไม่เคยมาทางนี้นะคะก็คือทางนี้ก็คือประเทศที่ประเทศนีแทอแลนนี่เขาจะพวกอุปกรณ์ดำน้ำไบดน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถูกมากนะคะ ทุกอย่างนะคะแล้วก็ถูกกว่าอยู่ที่เบลเยียมเยอะเลยะคะ่ะส่วนมากคนเบลเยียมเขาก็จะมา,ามาหาซื้อกันที่นี่โดยเฉพาะนะคะโอ้ดูท้องฟ้าสวยมากเลยะคะ่ะทุกคนนี่นะคะนี่ก็คือแม่น้ำนะคะ่ะโมอยอะ สปอลังะพเสะพานยาวมากเลยคะ่ะนี่คะ่ะทุกคนตอนนี้กำลังจะลงสะพานกันนะคะความยาวของสะพานประมาณ2กิโลเมตรกว่าน,น,นะคะทุกคน เสียดายแมวที่ตกปลามานะคะตกกุ้งตกปู